สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมปี 2567 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูด้านลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่เขาพิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานของไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหม ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรกเป็นพลังงานของไพ่ Knight of Wands นะครับ เป็นพลังงานการต่างกันโดยระยะทางหรือการห่างกันไป หรือมีการเดินทางในช่วงนี้ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ มีพลังงานการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสารกันไป มีพลังงานของไพ่10ไม้เท้า ความทุ่มเทความพยายามหรือการแบกภาระกับความรับผิดชอบในช่วงนี้ก็ได้ คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่เหมือนความรับผิดชอบในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่9เหรียญ ความโสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ ความเป็นอิสระในตัวของคุณเอง การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวเองซะมากกว่า คุณมีพร้อมทุกๆสิ่งทุกอย่าง มีความมั่นคงทางด้านการเงิน อยากทำในสิ่งที่หวัง ทำในสิ่งที่ตั้งใจในสิ่งที่คุณวางไว้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมา มีไพ่ของ Knight of Cup เนี่ยเป็นอัศวินถือถ้วย หรือมีคนอดีตที่ผ่านมาอยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีก็ได้นะ มีพลังงานของไพ่ King of Coin ราชาถือเหรียญเป็นไพ่ของความมั่นคงความมั่นใจในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่รักใครแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทคอย support คอยเอาใจใส่กับคนที่คุณรักนะครับ เป็นพลังงานของคนที่อาจจะมีการที่มั่นคงในตัวของคุณเอง เป็นคนที่เก่งในเรื่องการวางแบบแผนในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานของไพ่6เหรียญ การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอกัน การช่วยเหลือความเอาใจใส่ หรือมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์คอยค้ำจุนกับคุณอยู่ด้วยก็ได้นะ หรือกับอดีตที่ผ่านมา เหมือนคุณเป็นฝ่ายที่ให้เขาอยู่ฝ่ายเดียว ดูแลเขาอยู่ฝ่ายเดียว หรือมีคนที่ขอความช่วยเหลือกับคุณก็ได้ มีพลังงานของไพ่3ถ้วย พลังงานของ Third Party ความรักที่เป็นมือที่3นะครับ เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาดึงคุณตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ชาวจัตติกชาวตุลลัคนาตุลนะครับ เป็นพลังงานของความยุติธรรม คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะ รักความเท่าเทียม รักความยุติธรรม มีพลังงานของกฎแห่งความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอ เป็นพลังงานการที่คุณเป็นคนที่ชอบจัดระเบียบ วางแบบแผนให้กับตัวเองอยู่อย่างเสมอ The Magician เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการคำพูดคำจา คำพูดคำจาที่มีเสน่ห์ในตัวคุณเองก็ได้ หรือมีโอกาสที่ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ เรียนรู้เพิ่มเติมให้กับตัวของคุณเอง มีอนาคตความหวังความฝัน ในอนาคตคุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้ว เรียนรู้ได้เร็ว เรียนรู้ได้ไวนะครับ เป็นพลังงานไพ่เดอะชาริออตกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรม ความอดทนความเข้มแข็งมีพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้ ตำรวจทหารได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในตอนเนี้ยในความรู้สึกของคุณอาจจะมีสิ่งดีๆ การพบเจอวันเวลาใหม่ๆ ความคิดถึงความโหยหา กับสิ่งที่ผ่านมากำลังที่จะผ่านพ้นไปวันเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เป็นพลังงานของต้นเดือนหน้าในความรู้สึกในสิ่งใหม่ในการที่จะได้พบเจอกับเรื่องราวใหม่ๆ เรื่องราวดีๆในชีวิตของคุณนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในความรู้สึกการตื่นรู้ในตัวของคุณเอง การก้าวไปข้างหน้า ในวันที่คุณก้าวไปข้างหน้ามันมีความรู้สึกที่ยังคิดถึงใครสักคนหนึ่ง ที่ยังเอาใครออกจากความคิด ที่ยังเอาใครออกจากความรู้สึกของคุณไม่ได้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ฮาราคัส เหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ มันคือบททดสอบแห่งพลังงานของความรู้สึกของคุณ ทำให้คุณรู้สึกเข้มแข็งขึ้น ทำให้คุณเติบโตขึ้น มันอาจที่จะผิดแผนไปบ้าง แต่คุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้ว ทำอะไรแล้ว เปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเสมอในพลังงานของไพ่ของชาวธาตุลมนะครับ เป็นพลังงานของไพ่เซลติคอส พลังงานของไพ่10ใบคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไป เขาคิดถึงคุณไหม มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดี มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ชาวตุลลัคนาตุลนะ มีพลังงานแห่งความทุ่มเทหรือช่วงนี้ชาวธาตุลมอาจจะโฟกัสถึงเรื่องงาน ความรับผิดชอบการแบกภาระหน้าที่ต่างๆในตอนนี้ของคุณนะครับ เป็นการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสารหรือมีไพ่ของความทุ่มเทการแข่งขันในหน้าที่การงานในตอนนี้ของคุณอยู่ด้วยก็ได้นะ มีไพ่ของ3ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่แห่งการที่อาจจะมีการที่คุณอาจจะหาความ หาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวคุณเองหรือการที่คุณอาจจะไปในสถานที่แบบเหมือนกับสิ่งที่หาความสุขให้กับตัวของคุณเองก็ได้นะหรือมีพลังงานของคนที่อาจจะยังตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3ความรักที่ไม่ได้ชัดเจนในวันหนึ่งที่คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองในวันที่คุณโฟกัสถึงเรื่องของตัวของคุณเองแล้วมันเหมือนกับความมั่นใจในตัวของคุณเองมากกว่าแล้วก็ได้นะการกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งมีคนที่อยากกลับเข้ามา take action กับคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะครับของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนขอดูพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมนะครับขอเช็คพลังงานของไพ่อดีตที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานของไพ่5เหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้างทุ่มเทให้กับเขาเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดเขาไม่เคยหันกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในสิ่งที่เราดูแลเขาในสิ่งที่เราห่วงใยเขาเหมือนเป็นฝ่ายเราที่ทุ่มเทให้กับเขาฝ่ายเดียวนะครับเป็นพลังงานความอบอุ่นความเป็นครอบเป็นครัวหรือคุณกับเขาเคยคุยถึงเรื่องอนาคตเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตเรื่องราวอนาคตด้วยกันก็ได้นะหรือมีคนที่ทิ้งภาระความรับผิดชอบหนี้สินไว้ให้กับเราก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยความทุ่มเทคุณเป็นคนที่เหมือนบ่มเพาะกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับเขาแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่อาจจะไม่รอกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ได้นะเป็นพลังงานของไพ่จัดเมนต์ใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นเป็นไพ่ของผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำเป็นไพ่ของการที่มีคนที่รู้ถึงผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณแล้วก็ได้นะหรือเขาไปพบเจอกับใครสักคนหนึ่งใครคนนั้นก็ไม่ได้แคร์เขาไม่ได้สนใจเขาไม่ได้เอาใจใส่เขาเหมือนในวันเวลาที่อยู่กับคุณที่คุณเป็นคนที่คอยทุ่มเทคอยหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเขาเป็นคนที่อายุแตกต่างกว่ากันหรือคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้เป็นไพ่ของการเริ่มต้นที่ดีในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานของไพ่ Two of Cup เป็นพลังงานของการที่การกลับมาเหมือนความรู้สึกที่คุณกับเขาเคยมองตาแล้วรู้ใจต่างฝ่ายต่างเห็นคุณเห็นค่าในความรู้สึกซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างรู้ถึงจิตใจซึ่งกันและกันนะมีพลังงานของไพ่ The Tower การจับได้การโป๊แตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้สิ่งที่แตกหักพังไปในความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาเหมือนเป็นฝ่ายเราที่อาจจะเป็นความเจ็บหรือความหวาดระแวงหรือความกลัวกับสิ่งที่ผ่านมาที่คนคนหนึ่งทำไว้กับเราก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยนคำพูดคนก็เปลี่ยนได้ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะเป็นไพ่ของสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดหรือเปล่ามันเหมือนมีไพ่ ของพลังงานของความรู้สึกที่ยังมีเยื่อใยกันอยู่ มีคนที่อยากวนกลับ มีคนที่อยากหวนคืน วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ 6ดาบการ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดสำหรับคุณ กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น การฝ่าฟันต่ออุปสรรคคลื่นลมกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา ปัญหากำลังที่จะคลี่คลายนะครับ แสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ของคุณ The Hierophant เป็นพลังงานของไพ่คำอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนคำอธิษฐานขอพรของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ หรือมีพลังงานการที่คนคนหนึ่งกลับมามีสติอีกครั้งหนึ่งในวันที่เขามีสติอีกครั้งหนึ่งเขาอาจจะขาดทุกสิ่งทุกอย่างไปในวันเวลาที่ไม่มีคุณในวันที่คุณอาจจะไม่ให้โอกาสกับเขาแล้วก็ได้ เพราะเป็นฝ่ายคุณที่ move on ออกมานานแล้วก็ได้ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เคยเกื้อหนุนคนที่เคยเกื้อกูล คนที่เคยเอาใจใส่เขาคุณคนที่เคยดูแลเขาดีที่สุด ห่วงใยเขาเหมือนพ่อเหมือนแม่ดูแลลูกนะครับ เป็นพลังงานไพ่ห้าถ้วย ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจถ้วยที่มันล้มก็คือความรู้สึกที่คนคนหนึ่งที่ทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาของเขา ความรู้สึกที่มันผิดหวังกับใครสักคนหนึ่งที่เขาทำไว้กับเรา แต่ตอนเนี้ยเราอาจจะโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ได้ล้มก็คือความรู้สึกของเรา King of Swords ความพยายามความเด็ดเดี่ยวที่ผ่านมา ความเข้มแข็งเป็นพลังงานการเผชิญหน้ากับความเป็นจริง หรือมีพลังงานการที่คุณฝ่าฟันไปข้างหน้า King of Swords เนี่ยคือคนที่เคยผ่านกับเรื่องราวปัญหามามากมาย คุณเป็นคนที่แก้ไขปัญหาในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่เด็กถือเหรียญมีพลังงานความเป็นผู้นำในตัวของคุณสูงนะครับ ชาวธาตุลมนะมีพลังงานการเป็นผู้ให้ และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการเกื้อกูล การเอาใจใส่ในวันที่เขาไม่แคร์คุณในวันที่เขาไม่เห็นคุณค่าคุณ เขามาเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เขาตื่นรู้ ในวันเวลาที่เขาคิดได้เขาอยากกลับมาถือความรู้สึก การกลับมาถือหัวใจ การเป็นผู้ให้การที่เข้ามาเพื่อในตัวของเขาเพื่อจะกลับเข้ามาพิสูจน์ในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะ มีพลังงานของความเข้มแข็ง คุณอาจจะคงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้ว เพราะกับสิ่งที่ผ่านมา คุณอาจที่จะคนเรามีขีดจำกัดและความอดทนที่ผ่านมานะเหมือนกับความอดทนที่คุณผ่านกับเรื่องราวต่างๆมาของคุณแล้ว มีพลังงานการติดต่ออยากทักทาย มีพลังงานการมองถึงอนาคตการวางแบบแผนการวางเป้าหมาย การลังเลการตัดสินใจในช่วงนี้ของคุณก็ได้ แต่คุณจะสามารถตัดสินใจในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณมั่นใจกับตัวของคุณเองไปได้ ในสิ่งที่คุณลังเลอยู่คุณจะสามารถตัดสินใจไปได้ หรือมีคนที่ยังรักพี่เสียดายน้องกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่8 ดาบความอึดอัดความที่เหมือนปัญหาเก่าเข้ามาในตอนนี้ของคุณด้วยก็ได้นะครับ หรือคนอดีตที่ผ่านมาอยากกลับมาขอโอกาสถือหัวใจของคุณไว้เขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะมาพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุลมนะครับคนที่ห่าง คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณก่อนนะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นนะครับมีพลังงานของไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญเป็นไพ่ของความมั่นคงความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่นทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวกับความรู้สึกกับสิ่งที่เขาอาจจะเคยทำให้คุณผิดหวังไปเขาอาจจะแอบสืบแอบส่องมาคุณดูดีขึ้นคุณดูมีหน้าที่การงานคุณดูมีทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของคุณเองนะครับเป็นพลังงานการปิดกั้นการมีกำแพงหรือความทุ่มเทหรือเขากำลังที่จะหาสิ่งต่างๆเพื่อกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีสิ่งมีค่าที่เขาทำให้ความรักความสัมพันธ์โชคดีของเขาต้องหลุดมือออกไปก็ได้ในความรู้สึกตอนนี้ของเขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณความทุ่มเทความพยายามความเอาใจใส่การดูแลความห่วงใยของคนคนหนึ่งนะคุณจะดูถึงการกระทำของเขาที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์Knight of Cups เป็นอัศวินถือถ้วยการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีหรือมีการระยานิมิตที่ดีที่เข้ามาคอยช่วยเหลือคุณหรือคนที่เข้ามาคอยเอาใจใส่กับคุณก็ได้ในช่วงนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟหรือมีพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับรับข้าราชการก็ได้นะมีไพ่ของ The Emperor เนี่ยคนที่มีความหนักแน่นในตัวของคุณเองหรือมีคนเขาอาจที่เป็นคนที่มีอีโก้เยอะฟอร์มเยอะฟอร์มมากในตอนเนี้ยเขาจะยอมลดพลังงานของอีโก้กลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีขอเริ่มต้นติดต่อทักทายพูดคุยกลับมาในความรักในความสัมพันธ์การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับหรือการช่วยเหลือหรือมีการที่มีข้อตกลงความช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือมีคนที่กลับเข้ามาสัญญาในความรักในความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะครับเป็นพลังงานของความอดทนนะความเข้มแข็งนะหรือมีพลังงานการเดินหน้าของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในความรู้สึกลึกๆเขาก็กลับมาคิดทบทวนกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณในวันนั้นที่เขาทำให้ความรักความสัมพันธ์ต้องจบกันออกไปมีพลังงานของไพ่สามดาบเขาก็รู้สึกผิดหวังกับคำพูดคำจาที่เขาทำผิดไว้กับคุณในตอนเนี้ยเขาอยากกลับมาขอโทษขอร้องขอโอกาสถึงการเริ่มต้น10เหรียญความมั่นคงความเป็นครอบครัว ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะ มี10เหรียญเนี่ยคือการที่เขาอาจจะอยากมีความหวังถึงเรื่องอนาคตเงินเก็บเงินก้อนกับคุณอีกครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะ ความหวังการสร้างอนาคตครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกันนะครับ Knight of Swords นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนใจร้อน ตอนนี้เขาร้อนรนเขาว้าวุ่นกังวลใจ อยากกลับมาปรับความเข้าใจ อยากกลับมาเคลียร์ใจ แต่กลัวคุณไม่ให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเปล่า เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยให้โอกาสกับเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว โอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไป โอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้านะครับ 1ดาบ ความจริงความชัดเจน การเคลียร์ใจ การยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปในปัจจุบันของคุณมีคนที่เข้ามาพูดถึงเรื่องอนาคต วางแบบแผนอนาคตกันอีกครั้งหนึ่งนะ ในความรู้สึกตอนนี้ของเขาอยากกลับมาขอโอกาส การง้อพูดคุยปรับความเข้าใจ เป็นอนาคตระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่ง เป็นคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะในตอนเนี้ยเหมือนเขาจะกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนในตัวของเขา ในตอนเนี้ยคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่นิ่งขึ้น เขารู้แล้วว่าความรักที่คุณมอบให้กับเขา เขารู้แล้วว่าความอบอุ่นในความรักในความสัมพันธ์ที่คุณเคยมอบให้กับเขา เขาเป็นฝ่ายที่ทำให้ความรักต้องจบกันออกไป แต่ตอนเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาขอโทษขอร้องขอคืนดีกับคุณนะครับขอดูพลังงานของไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ ขอเช็คพลังงานของไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับ มี Queen of Cup นะ ราชินีถือถ้วย คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่มีเมตตา คุณเป็นคนที่เอาใจใส่เขา คุณเป็นคนที่ดูแลเขา คุณเป็นคนที่ห่วงใยเขา คุณเป็นคนที่คอยช่วยเหลือกับคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ของคุณนะ คุณเป็นคนที่ดูแลเขาดีที่สุดนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Magician นะ เป็นพลังงานการวนกลับการหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้นะ หรือการที่กลับเข้ามาเรียนรู้ในการกระทำกันอีกครั้งหนึ่ง แต่คุณรู้หมดทุกอย่างแล้วในความรักในความสัมพันธ์ว่าเขาเป็นคนนิสัยยังไง ว่าเขาเป็นคนที่เป็นยังไงนะครับ เป็นพลังงานไพ่เดอะซัน ความสุขความสมหวัง ความสำเร็จ ความอบอุ่น คนคนนี้อาจจะมีชื่อเสียงและแวดวงสังคมของเขาก็ได้นะ จันติคนคนนี้ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายก็ได้นะ มีพลังงานของคนที่ ชัดเจนหรือคำมั่นคำสัญญาที่เขาจะกลับเข้ามาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเป็นไพ่ของคนที่เคยทำ ปิดคำพูดกันไปอยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ความทุ่มเทความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจของคนคนหนึ่งในวันที่คุณถอยห่างออกจากเขามาเขารู้สึกถึงความว้าวุ่นตอนเนี้ยเขาอาจจะคิดว่าคุณไม่เหมือนเดิมแล้วนะกับสิ่งที่ผ่านมาแต่ก่อนคุณเคยห่วงใยเขาเคยดูแลเขาแต่ตอนเนี้ยเหมือนคุณอาจจะโฟกัสถึงเรื่องของตัวของคุณเองแต่มากกว่า7ดาบเขาก็ยังแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะมีพลังงานของไพ่1เหรียญสิ่งดีโชคดีหรือมีคนที่ทำอะไรบางหรือมีความลับหรือการปิดบังการซ่อนเร้นกันอยู่ด้วยก็ได้นะ The High Priestess เนี่ยคือการที่จะตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่ยังเป็นรองเขาอยู่ก็ได้นะครับเป็นพลังงานของไพ่9ถ้วยความไม่ได้เติมเต็มหรือคนคนนี้ที่เป็นคนที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มนะหรือเขาไปพบเจอใครใครคนนั้นของเขาก็หวังผลประโยชน์ในตัวของเขากินเที่ยวดื่มเล่นก็ได้นะคนคนนี้อาจจะเป็นการที่กลับมาในตอนนี้เหมือนเป็นพลังงานของไพ่ในความมีสติของเขาตอนนี้เขารู้สึกว่าในความรู้สึกลึกๆของเขาเนี่ย ในความรู้สึกเขาอยากที่จะกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นในความรักในความสัมพันธ์เขาก็ยัง move on ออกจากคุณไม่ได้9เหรียญโสดสวยหรือคุณกลับมาอยู่ใน safe zone ของคุณแล้วคุณกลับมามีความมั่นใจในตัวของคุณเองมากขึ้นการเดินหน้า take action ของคนคนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะหรือเขาอาจจะหาวิธีที่กลับมาง้อคุณขอโอกาสกับคุณขอโอกาสแห่งการคืนดีกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands ด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณคุณเป็นคนที่รู้ทุกๆอย่างคุณอาจจะเป็นคนที่ รู้ถึงการกระทำของเขาด้วยเซนส์ของคุณคุณจะสัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ความทุ่มเทความพิสูจน์ในตัวของเขาเองนะความพยายามความตั้งใจนะความรับผิดชอบก็ได้นะครับขอดูพลังงานของไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมกลุ่มตุลเมถุนนะครับ ขอดูพลังงานของไพ่ในสรุปและแนะนำนะครับ มีไพ่ของ The Empress นะ เป็นคนที่เกื้อหนุน เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะ เป็นคนที่ดูแลและเอาใจใส่ในตัวของคุณเองมากขึ้นก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของการที่คุณนะจะมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ มีพลังงานของไพ่ในอนาคตในการที่พบเจอกับใครสักคนหนึ่ง ใครคนนั้นต้องเป็นคนที่เท่าเทียม คนที่ยุติธรรม คนที่จริงใจต่อกันนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ความลับ การปิดบัง การซ่อนเร้น มีไพ่ของการที่กลับมารักตัวเองมากขึ้นก็ได้ The High Priestess เนี่ยคือคนที่กลับมารักตัวเอง รักในตัวตนของตัวเองนะ เป็นไพ่ของการที่รักในความสวยความหล่อความงามในตัวคุณเองก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ Queen of Cup King of Cup นะครับ ราชาถือถ้วยนะ เป็นไพ่ของการที่มีคนที่อาจจะต่างฝ่ายต่างลดพลังงานต่างฝ่ายต่างมาปรับความเข้าใจพูดคุยกันในเรื่องความรักก็ได้ความเอาใจใส่การดูแลนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ประสบการณ์การเรียนรู้ หรือมีการที่กับสิ่งที่ผ่านมาประสบการณ์ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นประสบการณ์ทำให้คุณเติบโตขึ้น ประสบการณ์ทำให้คุณมองไปข้างหน้าในตัวของคุณมากขึ้นก็ได้นะ The Magician มีพลังงานของไพ่ Queen of Swords ราชินีสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว ความพยายาม ความเด็ดเดี่ยว ความเข้มแข็งในตัวของคุณเอง ความเป็นผู้นำในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Magician เนี่ย คือคนที่อาจจะมีคนที่คิดเยอะคิดมากในตอนนี้ว่าจะกลับเข้ามาแล้วโอกาสที่คุณจะมอบให้เขาอีก มันจะมีหรือเปล่าในตอนนี้นะ มีพลังงานของไพ่7ดาบนะ ที่จะต้องระวังคนที่ไม่ได้จริงใจหรือคนที่กำลังที่ทำอะไรลับหลัง หรือคนที่ไม่ได้แคร์กันก็ได้นะ Eight of Cups คือการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ มีพลังงานของไพ่ Two of Cups นะครับ มีพลังงานของคนที่สับสน คิดเยอะคิดมากคิดวกวนในการกระทำที่เขาเคยทำไว้กับคุณ ในสิ่งที่เขาทำผิดไป มีคนที่คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกหรือเปล่า หรือมีพลังงานการที่อาจจะได้พบเจอโอกาสความรักครั้งใหม่ คนที่เกื้อหนุน คนที่เกื้อกูล มีไพ่พลังงานของการที่มีคนที่เข้ามาคอยดูแลคอยห่วงใย ต่างฝ่ายต่างรู้ใจต่างฝ่ายต่างเห็นคุณเห็นค่า มองในความรู้สึกต่างใช่ในความรู้สึกของกันและกันก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่ในความผูกพันซึ่งกันและกันนะครับ ต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆ ต่างฝ่ายต่างทำในสิ่งที่ความรู้สึกของแต่ละคนนะ ความพยายามและความทุ่มเทเพื่ออนาคตการสร้างอนาคตไปด้วยกันนะครับ ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจช่องกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกท่านนะครับ